ขบวนรถธรรมดาที่ 275 กรุงเทพหัวลำโพง ด่านพรมแดนบ้านคลอง ออกจากในชานชาลาที่1สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ได้หัวมิตซูบิชิหมายเลข 45218 แล้ว ก็รีวิวไทยรถไฟฟ้า BTS สายสีลมด้วยครับ ก็ผมจึงสอง มาครับสองที่ อำเภอไปที่ไปอยู่มาเขาใหญ่ครับ ก็ สอง ก็ไป สายสองครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ส่ง ว่าตัวไหนได้เนี่ยส่งสอง ก็นี่ครับ ก็ไปสอง สอง สามสี่ เป็นก็สถานี ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว ที่ 921 กรุงเทพหัวลำโพง เครื่องป่าสักชลสิทธิ์ครับเพื่อออกจากในชานชาลาที่ 3ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงคิวไวหมายเลข 5202 ครับ ทำขบวนโดย พี่บอลครับ โอ้ นี่ได้พ่วงยาวเว้ยครับ ทำขบวนโดย พี่บอลครับ ก็นี่ได้พ่วงยาวเว้ยครับ ก็รีวิวเหมือนเดิมครับก็ไทยรถไฟฟ้าที่ไทยเสียเว้ยครับ ก็ผมจึงส่อง ไป ของไปรษณีย์ครับ อันนี้คือจะเป็น บรรยากาศครับ เราชม หน้าขบวนรถธรรมดา211หรือรถเร็วที่119นี่ ก็กำลังไป มิซู GR ด้วยครับ ไปแล้วมีทั้งหมด17คันครับ ช่วงยาว17คัน เดี๋ยวขอถ่ายรถไฟฟ้า BTS มั่งครับ ก็ช่องก็รีวิวเหมือนเดิมครับไทยรวมรถไฟฟ้า BTS ใส่สีเหลืองด้วยครับ6ขบวน ไปแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก็ ขบวนรถมาพอดีครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ผมวิ่ง ไทยครับ EMU ขีด V3 หมายเลข
Attention please. This train is for National Stadium.
1988ครับ ก็ขบวนรถมาพอดีครับ ออกจากในชานชาลาที่1สถานีสะพานตากสินครับ
เอาใจคนเดินทางช้า
ก็ไทย
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ที่สถานีสะพานตากสิน
รถไฟฟ้าเที่ยวหน้าทางสถานี
มากครับ ไปแล้วส่วนนานขบวนรถไฟฟ้า
ค่าใช้บัตรและ
BTS
มูลค่าเพียงพอสำหรับการเดินทาง
สายสีลมครับ
หรือกดลงมาด้วยความยินดีสำหรับ
กำลังเข้าโค้งครับ
www.co.th หรือสอบถามศูนย์ป้องกัน BTS
มาแล้ว
026176044
Attention Attention please.
EMU ขีด A1
The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
หมายเลข ก็ขบวนนี้ไปทางวังกว้างครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1116ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
วิ่งไปโฆษณาใหม่ครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็เจอไม่นานครับ EMU ขีด A1 หมายเลข1116ครับ ไปแล้ว กำลังเข้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้ไฟแลบครับ ไปแล้ว ผู้โดยสารปลอดภัยไปทางบางหว้า
วันนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
MU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1133ครับ โอ้ไปโฆษณาสีม่วงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please.
โอ้หน้าทางออกครับ
This train is for National Stadium.
ไปแล้ว ติดเครื่องเลย กำลังเข้าโค้งครับ โอ้รถชนมาครับ
The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
MU-B2 หมายเลข1843ครับ โอ้ป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยครับ ไปแล้ว โมเล่นลิง กำลัง เข้าโค้ง กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ไม่ใช้ลิฟต์ รวมทั้งใช้บันได
กำลัง เข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
พร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU V3
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1982ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เขา กำลังให้ขึ้นครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
กำลังให้ผู้โดยสารที่ขึ้น
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อพบเห็นการปรากฏตัวของคนที่น่าไว้วางใจ
ผู้โดยสาร ขึ้นลงเรียบร้อยครับ
เมื่อ สงสัยโปรดแจ้งพนักงานชานชาลาและขออำนวยความ
ก็เดินทางต่อครับ
ในการขอตรวจสัมภาระ
ไปแล้ว ผู้ไปโฆษณาใหม่ครับ
Or items
เป็นภาพยนตร์ครับ ไปโฆษณาใหม่ ไปแล้ว กำลังเข้าโค้งครับ
ว่า Passengers please queue up in the purple zone.
E M U A2 หมายเลข 1458ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ผู้โดยสาร เริ่ม ลงหนึ่ง ลงฝั่งข้างบนครับ เอา อ๋อ เขาจะลงครับ ไปแล้ว
การคุมมันซะคุมมันเอาสิกันแดดโอเค
เดี๋ยวขอ
ว่า แต่มาไม่ได้ช่วงหน้า
แค่ตัวนะครับ เดี๋ยว ผมไป
ฉีดทำเมคอัพไม่ได้กันแดดก็โอเค
รังสิตครับ ผมส่งไอ้ ไปพัสดุ ที่ส่ง 211 ก็หนึ่งรถเร็วที่119นี่ครับ ขอ
เอาภาพดีใส่ที่แบบ